สวัสดีครับชาวราศีกันย์ครับเราลองมาดูกันว่า ก่อนจะสิ้นปี 2566 นี้ครับจะมีสิ่งดีๆใดหรือจะมีสถานการณ์ดีๆใดนะครับเกิดขึ้นกับคุณบ้างชาวราศีกันย์ ผมจะใช้วัน ราศีเนี่ยนะครับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับดังนั้น วันที่ต่างๆอาจจะไม่ได้ตรงกับโหราศาสตร์ไทยก็ได้นะครับก็ให้คุณลองเช็คดู แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วผมเชื่อว่าพลังงานที่คุณมาเจอครับหรือข้อความแมสเสจต่างๆหรือดวงของคุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับที่ตัวคุณก็อยากให้คุณเปิดรับพลังงานดีๆครับรับพลังงานบวกไปครับแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่นะครับหรือมันมีพลังงานลบๆอะไรก็ทิ้งมันนะครับรับแต่ข้อความดีๆผมอ่านไพ่เป็นการไกด์ไลน์นะครับให้กับคุณสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือไม่เกิดขึ้น จะมาจากตัวคุณทั้งหมดเลยนะครับก็ลองมาดูกันชาวราศีกันย์ มีNew Moon in Scorpio ครับ Go Deeper ครับไพ่ใบนี้เนี่ยเกี่ยวกับจิตวิญญาณโดยตรงเลยนะครับชาวราศีกันย์ ถ้าถามว่าสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากลึกๆพลังงานลึกๆนะครับพลังงานที่ตั้งต้นเนี่ยที่อยู่ในภายในของคุณกลับเข้าไปสู่ความสงบกลับเข้าไปสู่ความสุขกลับเข้าไปมองให้เห็นถึงความที่คุณโชคดี สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยในไพ่ใบนี้คือจิตวิญญาณลึกๆของคุณถ้าจิตวิญญาณนะครับของคุณเนี่ยมันมีความขาดแคลนคืออะไรอย่างเช่น ความรู้สึก กลัวนะครับความรู้สึกกังวลความรู้สึกว่าฉันไม่เป็นคนโชคดีความรู้สึกว่า ฉันเป็นคนที่ไม่มีอะไรดีๆเลยหรือถ้าจิตวิญญาณของคุณ มีความรู้สึกว่าชีวิตของฉันดวงไม่ดีเลยทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ขึ้นนั่นแสดงว่าสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณตอกย้ำกับตัวเองอะครับมันคือความจริงของชีวิตของคุณที่คุณต้องเจอดังนั้นการกลับเข้าไป ปรับพลังงานภายในของคุณเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะครับ Know You Are Love ครับ New Moon in Libra ครับ Know You Are Love เนี่ยเหมือนจักรวาลอยากจะให้คุณรู้ครับว่าคุณเป็นพลังงานของความรัก คุณเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันกับพลังงานของจักรวาลอยู่แล้วนะครับดังนั้นคุณเป็นที่รักคุณแค่ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองอะเหมือนที่ผมบอกอะครับว่าคุณต้องกลับเข้าไปแก้ที่ภายในของตัวคุณก่อนคุณต้องเห็นให้ได้ครับว่าคุณมีพลังงานของความรัก คุณ อยากจะได้อะไรนะครับคุณต้องให้สิ่งนั้นออกไปหรือส่งพลังงานสิ่งนั้นออกไปก่อนอย่างเช่นถ้าคุณอยากจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับหรืออยากจะมีเงินเข้ามาหาคุณเรื่อยๆแน่นอนว่าเรารู้กันว่าเราต้องทำบุญเนาะแต่การทำบุญนะครับหรือการแบ่งปันอะไรออกไปเนี่ย เมื่อคุณปล่อยวางผลลัพธ์อะสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นเอง เวลาที่คุณทำบุญหรือเวลาที่คุณแบ่งปันอะไรขอให้คุณ ระลึกนะครับในจิตของคุณไว้เสมอว่ามันจะมีสิ่งดีๆกลับมาแต่คุณไม่ต้องคาดหวังว่า อะไรมันจะตอบแทนกลับมาครับเมื่อถึงจังหวะเวลาการช่วยเหลือหรือพลังงานของบุญที่คุณได้ทำอ่ะ มันจะช่วยเหลือคุณเองจริงๆครับอันนี้แบบผม confirm ได้แบบ จริงๆเลยนะครับจากเหตุการณ์ที่แบบเมื่อปีที่แล้วผมไปเที่ยว เกาะหลีเป๊ะแล้วก็ตกเรือนะครับตกเรือจริงๆนะครับแล้ว มารู้อีกทีว่าวันนั้นเนี่ยที่ตกเรือนะครับที่ไม่ไปเนี่ย ถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าวันนั้นคลื่นแรงแล้วก็มีเรือตีกลับมาหลายลำมากๆนะครับดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า เมื่อเราอยู่ในพลังงานดีๆหรือเราได้ช่วยเหลือใครอะไรต่างๆก็ตามนะเมื่อถึงจังหวะเวลาที่เราต้องการการช่วยเหลือมันก็จะมีการช่วยเหลือนะครับ Release your block ครับ First Quarter Moon in Scorpio ครับชาวราศีกันย์เนี่ย ในพลังงานของไพ่นะมันเป็นพลังงานของ Scorpio ครับหรือราศีพิจิกเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในลัคนาพิจิกคือชาวธาตุน้ำก็ได้ คุณอาจจะมีราศีนะครับอยู่ในชาวธาตุดินแต่ลัคนาของคุณอาจจะไปอยู่ในชาวธาตุน้ำก็ได้ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยครับสำหรับชาวธาตุดินคือจิตวิญญาณของคุณ Release your block อะไรที่มันบล็อกชีวิตของคุณไว้อยู่นะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ของจักราที่3ได้ด้วยจักราที่3พูดถึงอะไรพูดถึงความสามารถในการใช้ชีวิตนะครับพูดถึงการรักตัวเองพูดถึงการเห็นคุณค่าตัวเองพูดถึงการเห็นสิ่งดีๆในตัวเองเนี่ยครับ Release your block แน่นอนว่าการที่จะให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับหลังจากนี้เนี่ยคือคุณต้อง ปล่อยอะไรที่มันบล็อกคุณไว้อย่างแรกเลยคือความเชื่อพื้นฐาน ถ้าคุณยังมีความเชื่อว่าดวงของคุณไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าคุณยังมีความเชื่อว่า คุณถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วเวลาเจอสถานการณ์อะไรยากๆคุณก็จะยอมจำนนมันยอมจำนนแบบไม่ทำอะไรเลยครับคือยอมต่อโชคชะตาว่าโอเค ก็ดวงฉันมาเป็นแบบเนี้ยฉันจะไม่ทำอะไรละ ไม่รวยขึ้นนะครับ หรือไม่โชคดีขึ้นนะครับอะไรก็ตามดังนั้นผมรู้สึกว่ามันคือการกลับเข้าไปดูสำรวจนะครับในพลังงานของตัวคุณผมเชื่อว่าความโชคดีจากนี้เนี่ยคุณจะปลดล็อกพลังงานของตัวเองได้ครับคุณจะเห็นความโชคดีในชีวิตของคุณเข้ามาในเรื่องราวต่างๆดังนั้น Go Deeper ในไพ่ใบนี้คือคุณต้องเห็นครับว่า สิ่งเล็กๆในแต่ละวันสิ่งเล็กๆในชีวิตของคุณที่คุณเจอนั่นคือความโชคดีการที่คุณได้ส่วนลด5บาทนั่นคือความโชคดีการที่คุณได้ ของแถมมานั่นคือความโชคดีมันอาจจะเป็นความโชคดีเล็กๆน้อยๆแต่นั่นแหละครับมันสะสมไปเรื่อยๆเมื่อคุณเริ่มเห็นว่าความโชคดีของคุณสะสมไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มเห็นว่า มันมีความโชคดีมันมีความช่วยเหลือแปลกๆเข้ามาหาคุณในเวลาที่ใช่ที่เหมาะสมจริงๆนะครับ สิ่งดีๆได้สถานการณ์ดีๆได้จะเข้ามานะครับ ชาวราศีกันย์ Be love ครับ พลังงานของความรัก Prepare for your life partner. Romance is returning to your relationship. Believe you are lovable ครับ You are love ครับ ต้องบอกว่าคุณเป็นความรัก คุณไม่ต้องกลัวครับ ผมเชื่อว่ามันมีสัญญาณดีๆของความรักเข้ามานะครับ คนโสดก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่เข้ามานะครับ ได้เรียนรู้ ได้พูดคุยกันนะครับ มันมีคำว่าเตรียมตัวสำหรับ life partner เนี่ย นั่นแสดงว่ามันจะมีคู่ชีวิตเข้ามา มันจะมีคนเข้ามา คุณอาจจะกำลังดึงดูดเขาเข้ามาก็ได้ Release your block เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าในเชิงของความรักเนาะ คุณพัฒนาตัวเองในเรื่องราวของความรัก คุณเห็นคุณค่าในตัวเองในเรื่องราวของความรักมาแล้วอะเมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณเป็นพลังงานความรัก ใช้ชีวิตมีความสุข ใช้ชีวิตแบบเปย์ตัวเองแบบเต็มที่ละแล้วมีพลังงานของความรักที่ไม่ได้ยึดติดว่าคุณจะต้องมีคู่หรือไม่มีคู่คุณถึงจะมีความสุขอะมันจะมีคนเข้ามานะครับ บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นความโรแมนติกเนาะในความสัมพันธ์ที่อาจจะกลับมา เป็นความสัมพันธ์ของคนเก่าๆที่อาจจะกลับมาก็ได้นะครับ Believe you are lovable ขอให้คุณเชื่อครับว่า มีคนรักคุณอะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อ คุณรักตัวเองก่อน รักตัวเองให้ได้ การรักตัวเองเป็นอะไรที่ดึงดูดสิ่งดีๆ ความโชคดีเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย การรักตัวเองทำได้หลายวิธีมากๆนะครับ เช่น การออกกำลังกายนะครับ การใส่ใจอาหารการกินครับ การนั่งสมาธิครับ การอ่านหนังสือ การพัฒนาตัวเองในหลายๆด้าน ใช้เงินเปย์ตัวเอง ใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเองได้ ถ้าคุณยังบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ไม่ใช่เลยครับ เงินคือสิ่งที่เงินเป็นพลังงานชีวิตอะผมรู้สึกว่าเงินคือพลังงานชีวิต เงินมันเลยจากปัจจัย4ไปแล้วอะเป็น <laughs> ปัจจัยที่สำคัญในจักรวาลนี้มากนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เงินเนาะ สุขภาพคุณจะไปทำฟัน ไปอุดฟันต้องใช้เงิน คุณจะไปรักษาพยาบาลก็ต้องใช้เงินดังนั้น เงินคือพลังงานชีวิต เมื่อคุณมองเงินเป็นพลังงานชีวิต เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณมองเงินว่าซื้อความสุขไม่ได้ แน่นอนว่าคุณก็จะไม่ได้เงินเติมเต็มความสุขของตัวคุณนั่นเอง ดังนั้นจงเป็นพลังงานที่เหมาะสมกับสิ่งที่จะเข้ามานะครับ ชาวราศีกันย์ ความโชคดีสิ่งดีๆใดที่จะเข้ามาครับ ชาวราศีกันย์ King of Swords King of Swords เนี่ยเป็นพลังงานของมลพิษ King of Swords เป็นพลังงานของเหมือนแบบใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคนอื่น หรือการพูดไม่ดีกับตัวเอง ดังนั้นสำคัญมากๆครับว่าถ้าคุณตอกย้ำตัวเองเรื่อยๆว่าคุณเป็นคนที่แย่นะ หรือคุณไปฟังคนอื่น หรือไปคุณอาจจะโดนเขาเรียกว่า ถูกคนอื่นบูลลี่หรืออะไรต่างๆก็ตามหรือคุณไปบูลลี่ใครอะไรก็ตามขอให้คุณรู้ไว้ว่าพลังงานคำพูด มันมี power มากๆสิ่งนั้นมันจะสะท้อนกลับมาหาคุณการที่คุณไป judge คนอื่นหรือไปตัดสินคนอื่นนั่นแสดงว่าคุณกำลังตัดสินตัวคุณด้วยนะครับในเชิงของจิตวิญญาณเขาจะสอนไว้เลยครับว่าเราจะไม่ตัดสินตัวเราเราจะไม่ตัดสินคนอื่นว่าดีชั่วหรือเขาทำอะไรดีหรือไม่ดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งทางจิตวิญญาณเลยนะครับมันจะทำให้คุณได้ connect กับตัวเองมากขึ้นเมื่อคุณไม่ตัดสินคนอื่นมันจะทำให้คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นด้วยนะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับสถานการณ์ดีๆใดที่อาจจะเข้ามา Nine of Wands ครับ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการจบบางสิ่งบางอย่างสำหรับคุณเหมือนกัน ในไพ่ Knight of Swords เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มาทำร้ายคุณอะแต่อาจจะเป็นคุณอะที่คอยทำร้ายตัวเองจากคำพูดจากความคิดนะครับตัวเองลบๆนะครับความคิดแย่ๆของตัวเองก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้หรือใครที่ตอกย้ำตัวเองบ่อยๆว่าฉันเป็นคนโชคไม่ดีเลยนะครับไม่มีโชคดีไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยนะครับคุณก็จะไม่เห็นมัน Temperance ครับ สถานการณ์ดีๆได้นะครับสิ่งดีๆใดที่อาจจะเข้ามาครับชาวราศีกันย์ Ace of Swords ครับ King of Cups ครับ มี Ace of Cups ครับเป็นพลังงานของความรักที่เข้ามาด้วย หลายๆคนอาจจะเป็นการรักตัวเองจริงๆนะครับมีคนที่คอย support คอยสนับสนุนคุณก็ได้บางคนนะครับอาจจะเป็นในเรื่องราวของ King of Cups กับ Ace of Cups เนี่ยมันอาจจะมีคนมาจีบคุณนะครับเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะครับอาจจะเป็นพลังงานของผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะครับหรืออยู่ในลัคนาของธาตุน้ำคนคนนี้นะครับก็อาจจะเข้ามาช่วยเติมเต็มคุณนะครับอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่กลับมาอย่างที่ผมบอกหรือมันอาจจะเป็นชีวิตใหม่เส้นทางใหม่นะครับคุณอาจจะเห็นหนทางใหม่ๆที่พาตัวเอง ออกจากห้วงความทุกข์ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยในพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมาผมเชื่อว่า Ace of Swords กับ Release Your Block เนี่ยมันเป็นพลังงานที่เหมือนเชื่อมกันนะครับว่าบางครั้งเนี่ยความคิดของคุณหรือปัญหาสถานการณ์ที่เจออยู่มันเกิดจากความคิดของคุณที่วนเวียนซ้ำๆซ้ำๆในเรื่องราวเดิมๆก็ได้นะครับ สถานการณ์ใดนะครับสิ่งดีๆใดที่อาจจะเข้ามาครับ Six of Wands ชาวราศีกันย์ Tower Moment นะครับ The Tower การเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมเชื่อว่า Temperance กับ Tower มันคือการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าบางคนก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกายภาพของคุณ เปลี่ยนงานนะครับ เปลี่ยนตำแหน่ง โยกย้าย เคลื่อนย้ายนะครับ บางคนอาจจะต้องแบบ สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมาก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ หรือสูญเสียสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับคุณที่มันไม่ได้บริการชีวิตของคุณให้ดีขึ้น คุณจะต้องทิ้งมันไปนะครับ Tower มาเนี่ยมันอาจจะเป็นสถานการณ์ตรงนั้นที่ สิ่งที่ไม่ใช่ มันจะจบลงเพื่อให้คุณเจอสิ่งที่ใช่หรือสิ่งที่ดีกว่า มันเป็นได้ทั้ง บุคคล มันเป็นได้ทั้งงาน มันเป็นได้ทั้งทุกๆสถานการณ์นะครับ Seven of Swords Seven of Swords เนี่ยสำหรับผมมันคือกระบวนการการคิดหรือกลวิธีที่จะพาตัวเองออกจากปัญหานะครับ หรือความทุกข์ยากต่างๆ แล้วก็ Six of Cups เนี่ยครับเป็นพลังงานของความรัก แล้วก็มี Death ครับน่าสนใจนะครับ Death ครับไพ่ Death การเริ่มต้นใหม่ การจบวัฏจักรใหม่ การเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าบางคนมันคือการลอกคราบตัวเอง ลอกคราบจิตวิญญาณของตัวคุณ เปลี่ยนแปลง mindset ตัวเองใหม่นะครับ เพื่อดึงดูดความโชคดีก็ได้ ดังนั้นสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะโชคดีสำหรับคุณผมเชื่อว่าในสถานการณ์แย่ๆ มันจะมีโอกาสของสิ่งดีๆนะครับ ที่รอคุณอยู่ก็ได้ดังนั้นเนี่ยลองมองสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันยากลำบาก หรือเป็นสถานการณ์ที่แบบบางคนอาจจะเป็นการแบบถูกลดตำแหน่งถูกลดเงินเดือนหรืออะไรต่างๆ ซึ่ง ถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณอาจจะบอกกับคุณนะครับว่าถึงเวลาต้องตัดสินใจจะอยู่หรือจะไปก็ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าสำหรับชาวราศีกันย์บางคนเนี่ยมันมีโอกาสความสำเร็จหรือได้ไปอยู่ในจุดของงานนะครับ หรือตำแหน่งหรือการเรียนต่างๆ ในแบบที่คุณต้องการหรือในแบบที่คุณหวังไว้ก็ได้ บางคนรอคอยข่าวดีโชคดี คุณก็อาจจะได้มาก็ได้ เพราะว่า Temperance เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลง ในไพ่ใบนี้ถ้าคุณเห็นเนาะเป็นผู้หญิงที่นั่งนึกนั่งจินตนาการ มันคือการเปลี่ยนที่ความคิดของคุณอะ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ดังนั้นเริ่มจากการเปลี่ยนนะครับที่กระบวนการคิดของคุณก่อนเลยนะครับ บอกตัวเองเป็นคนที่โชคดีครับ มองเห็นเนี่ยสิ่งดีๆในชีวิตแล้วคุณ enjoy กับมัน enjoy กับชีวิตหรือสำนึกรู้คุณก็ได้ครับในลักษณะประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองมาดูต่อนะครับว่าสถานการณ์ดีๆ สิ่งดีๆนะครับ อะไรที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้ บางคนก็อาจจะเป็นแนวโน้มการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่นะครับก็ได้ บางคนมีเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยม มีชื่อเสียงนะครับจากงานที่คุณทำก็ได้ บางคนเติบโตไปอยู่ในจุด ที่ต้องเขาเรียกว่า บริหารจัดการนะครับ ดูแลผู้คนก็ได้ มันมีแนวโน้มที่งานของคุณนะครับ อาจจะเจริญเติบโตก้าวหน้าก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนั้น ชาวราศีกันย์นะครับ King of Water ครับเนี่ยได้ไพ่ King of Cup มา 2 ใบนะครับ Open your heart and mind to those around you trustworthy and helpful advice clarity work มันเป็นได้ทั้งการงานที่ประสบความสำเร็จก็ได้ ให้คุณเปิดใจครับ เปิดใจเคลียร์ความคิดนะครับ เคลียร์อารมณ์ของตัวคุณให้อยู่ในพลังงานที่ดีครับ แล้วก็ให้มีความเชื่อครับว่าสิ่งที่คุณทำงานที่คุณทำนะครับ ถ้าคุณทำมันด้วยความรักอะคุณทำมันด้วยจิตวิญญาณ แน่นอนว่ามันจะให้ผลตอบแทน เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการก็ได้นะครับ Clarity Work เนี่ยมันคือการเคลียร์งานของคุณ หรือจะต้องบริหารจัดการการงานนะครับ แบบ เป็นผู้ใหญ่แบบมีความแบบ เป็นธรรมอะไรต่างๆ เหล่านั้นก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเป็นในเรื่องราวของความรักก็อาจจะมีพลังงานของเพศชายเนาะที่เข้ามาหาคุณนะครับ ก็ได้ อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ อาจจะเป็นคนที่ อยู่ในหน้าที่การงานที่ดีนะครับ มีเงินแหละรวยเลยก็ได้นะครับ หรือเป็นตัวคุณนั่นแหละครับ <laughs> ที่มีเงินที่รวยนะครับ แล้วก็ Two of Fire ครับ Two of Fire เนี่ยคือการจัดการนะครับ การตัดสินใจเลือกเส้นทางอนาคต You are come into your own power you are come into your own new partnership or contract continue to move forward มันมีคำว่า new partnership or contract เนี่ย นั่นแสดงว่ามันเป็นพลังงานของการดึงดูดคนเข้ามา คุณอาจจะได้เจอนะครับ คนที่ชอบ คนที่ใช่จากงาน จากการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ หรือจากการเข้าสังคมก็ได้ของตัวคุณ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจ คุยถูกคอกันก็ได้ คุยรู้เรื่องครับ มันอาจจะไม่ได้เข้ามาเป็นแฟนหรือเป็นคนรักอะแต่อาจจะเข้ามาเพื่อ support เพื่อสนับสนุนหรือเป็นเพื่อนร่วมเดินทางก็ได้ เพราะว่ามันมีคำว่า partner partner มันเนี่ย มันอยู่เหนือกับคำว่าแฟนนะครับ แล้วก็ continue to move forward ต้องบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันจะไปต่อนะครับ ดังนั้นมันไปต่อได้อยู่แล้ว อะไรต่างๆที่มันเป็นความทุกข์อุปสรรคต่างๆ มันจะหมดไป คุณจะเข้าใจว่าคุณจะเคลียร์พลังงานตรงไหนได้ คุณจะเข้าใจว่าคุณจะต้องปล่อยอะไรไปได้ครับ แล้วก็ผมเชื่อว่านะครับ Ace of Cup เนี่ยมันคือโอกาส มันคือสิ่งใหม่ๆนะครับที่กำลังรอคอยคุณอยู่ ความสุข การเติมเต็ม การ enjoy กับชีวิตนะครับ หรือการขอพร แล้วได้มาก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยนับถือ องค์พญานาคนะครับ พ่อปู่แม่ย่าพญานาคต่างๆ Two of Water ครับ A relationship that continue to grow closer, forgiveness, the positive resolution of a conflict ครับ Two of Water นะครับ มันเป็น Two of Cup นั่นเอง มันคือพลังงานของการดึงดูด มันคือพลังงานของคู่ มันคือพลังงานของ การเข้ามาของบุคคลหนึ่ง ดังนั้นผมเชื่อว่าความโชคดีของคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นได้ทั้งการที่คุณมีเมตตามหานิยม คนรักคนชอบ คนหลงคุณ หรือมีคนคอยช่วยเหลือ คอย support คอยสนับสนุนคุณอยู่ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นในเรื่องราวของ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องราวของความรักนะครับ ปัญหาต่างๆ มันจะคลี่คลายไปได้ ดังนั้นอโหสิกรรมครับ forgiveness คือการให้อภัย คือความเมตตานำพลังงานของความเมตตาเข้ามาเยอะๆครับ เริ่มจากการเมตตาตัวเอง เริ่มจากการรักในตัวเองก่อน สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นความโชคดีสถานการณ์ดีๆต่างๆ มันจะเริ่มต้นมาจากจิตวิญญาณของคุณภายใน เมื่อคุณเห็นตัวเองเป็นความรัก คุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะครับ คุณไม่ดึงพลังงานลบเข้ามาเนี่ย สิ่งดีๆ โชคดี โอกาสดีๆ บุคคลดีๆ สถานการณ์ดีๆ การงานที่ดีเนี่ย มันก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะครับ เดี๋ยว ขอดูอีกสัก หนึ่งสำรับนะครับ ว่าจะมีสถานการณ์ดีๆใดนะครับ เข้ามาหาคุณบ้าง เป็นการเริ่มต้นใหม่ ผมเชื่อว่าเดทเนี่ย ในนี้มันเป็นไพ่ที่ไม่น่ากลัวด้วยนะครับ การเริ่มต้นใหม่ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ ปรับเปลี่ยนทิศทางชีวิตใหม่นะครับ ให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนโชคดีแล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นสำหรับชีวิตของคุณเอง โชคดีที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นหวยอย่างเดียวครับ โชคดีที่มันเป็นเรื่องอะไรก็ได้ วันนี้คุณโชคดีจังเลยอะที่มีเวลาไปออกกำลังกาย วันนี้คุณโชคดีจังเลยอะที่รถไม่ติด วันนี้โชคดีจังทำไมท้องฟ้าสวยจังอะไรแบบนั้นนะครับ ลองเห็นความโชคดีในธรรมชาติแล้วคุณยินดีกับมันให้ได้อะไรแบบนี้ มีคำว่า courage ครับ ความกล้าหาญนะครับ อาจจะเป็นการลุย การเชื่อมั่นในตัวเอง การมั่นใจในตัวเองนะครับ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ หรือเวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมาละ แล้วคุณจะทำมันนะหรือคุณกำลังจะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง มันมีความกังวล มันมีความกลัว มันมีความคิดเยอะ มันมีความคิดมาก มันเป็นธรรมดาครับ คุณแค่ลองกล้าที่จะ ทำมันดู คือถ้าคุณกำลังทำในสิ่งที่ดีอะ แล้วคุณกังวล แล้วคุณกลัว แล้วคุณแบบ เฮ้ย ฉันจะทำ ฉันจะลองทำดู คุณกล้า คุณลงมือทำ มันคือสิ่งที่ดี นะครับ แต่ถ้าคุณแบบจะไปทำสิ่งไม่ดี แล้วคุณแบบกล้าที่จะทำมัน อันนั้นมันก็เป็นสิ่งไม่ดี คืออยากให้คุณเชื่อว่า กฎแห่งกรรมอ่ะ คือตราบใดที่คุณทำสิ่งที่ดีอ่ะ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแน่นอน มันเป็นกฎแรงดึงดูดนะครับ แต่สิ่งดีๆมันจะมีจังหวะเวลาเข้ามา หาคุณเองนะครับ คุณจะดึงดูดจังหวะสิ่งดีๆความโชคดีนั้นเข้ามาหาคุณเอง แล้วก็มี study นะครับ การเรียนหรือการลงทุนในตัวเองนะครับ การลงทุนในประสบการณ์ต่างๆ การลงทุนใน การเรียนรู้องค์ความรู้ใหม่ๆก็ได้นะครับ ผมเชื่อว่า study เนี่ยคุณอาจจะโชคดีนะครับ ในเรื่องราวของการได้ไปเรียนใน สิ่งที่คุณอยากจะเรียนนะครับ คุณอาจจะมีเงินไปเรียน คุณอาจจะมีโอกาสได้เรียน หรือมันอาจจะมีโอกาสแบบ ที่คุณปรารถนาเกี่ยวกับการเรียน เกิดขึ้นสำหรับคุณก็ได้ แล้วก็มี creativity ครับหมายเลข 33 creativity คือความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นเนี่ยในไพ่มันมีไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ความรู้สึกของคุณไอเดียดีๆของคุณเนี่ยคุณควรเอาออกมาใช้นะครับ Creative เนี่ยมันคือการไม่เหมือนใครด้วย คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเหมือนคนอื่นอะทำให้มันแตกต่างอะครับ คุณมีคนคนเดียวอะคุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครอะครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่าความโชคดีเนี่ยมันมาจากนี้เลย มุมมองของคุณ ที่สร้างสรรค์อะมันไม่ได้มีข้อจำกัดอะถ้าคุณมีมุมมองที่จำกัดนะ มันเหมือนเนี่ย release your box อะคือถ้าคุณมีมุมมองที่จำกัดแค่ว่า มันจะต้องเป็นเหตุและผลนะครับ มันจะต้องแบบ พิสูจน์ได้อะไรต่างๆ มันถึงจะเป็นจริงเนี่ย หรือ คุณไม่มีความเชื่อสมมุติเนาะ คุณไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณ คุณไม่เชื่อในเรื่องราวของ พลังงานกฎจักรวาล มันไม่ได้ผิดนะครับ ไม่ได้ผิดด้วยนะครับ แต่ creativity เนี่ย มันคือพลังงานความสร้างสรรค์ ซึ่งมันมาตั้งต้นจากจิตวิญญาณของคุณนะครับ อยู่ๆมันจะเกิดความคิดขึ้นมาได้อย่างไรอะครับ สมองเหรอ สมองเป็นก้อนเนื้อครับ แล้วอะไรคือการขับเคลื่อนร่างกาย สมมุติเนาะ เรามีร่างกาย ร่างกายเราเปรียบเสมือนแบบรถอะ แต่เครื่องยนต์คืออะไรอะครับ เครื่องยนต์ของร่างกายคืออะไร หัวใจเหรอ มันมากกว่าหัวใจหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ย ไอเดียสิ่งที่มันผุดขึ้นมาในความคิดในความรู้สึกของคุณ หรือพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณ หรือพลังงานแห่งความโชคดีของคุณอะ มันมาจากไหนครับ ผมรู้สึกว่ามันมาจาก ตัวคุณอะ สื่อสารกับจักรวาล หรือคอนเนคกับจักรวาล ผ่านจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง ผ่านอะไรที่มันอยู่ลึกๆนะครับ มากกว่ากายหยาบของคุณนั่นเองนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีกันย์ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ขอให้มีสิ่งดีๆ มีความโชคดีเข้ามาหาคุณนะครับ บอกตัวเองทุกเช้าครับ จริงๆ ผมอยากให้คุณทำ เป็น นิสัยของคุณไปเลยก็ได้ เพราะว่าผมก็ทำแล้วผมเห็นสิ่งดีๆในชีวิตแบบ เข้ามาเยอะมากๆมันมีจังหวะดีๆของมันเองอะแล้วผมรู้สึกว่าผมเจอคนดีๆเยอะด้วย จริงๆ ผมรู้สึกว่าผมได้อะไรแบบง่ายๆด้วย ผมรู้สึกว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนดีอะ มีคนช่วย ดังนั้นบอกตัวเองทุกเช้าครับก่อนออกจากบ้านก่อนไปไหนมันเหมือนเป็นการที่คุณแบบบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ หรือเป็นการให้พรตัวเองอะเฮ้ยวันนี้ฉันโชคดีนะวันนี้ฉันจะเจอสิ่งดีๆนะวันนี้แบบขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะถึงแม้ว่ามันไม่ได้มีสิ่งดีๆเข้ามาแต่คุณนั่นแหละครับจะเห็น สิ่งต่างๆในแต่ละวันอะ ในมุมมองที่ดีนะครับก็อาจจะเป็นข้อความครับเมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยครับขอบคุณครับ